เออ
สัมผัส
เออ เขาเอิ้นหญ้าอิหยังก่อนนี่
ย่านไหน
โอ้หญ้าไหนได้พันธุ์มาไสน่ะไพบูลย์
บ้านของด้วย
ปาด
ทอง สุรินทร์สุรินทร์
เออได้มาแต่ต้นพันธุ์มาแต่สุรินทร์ แล้วเพิ่นก็เอามาปลูก เออ มาเบิ่งวิธีปลูกเด้อจ้าพูนพนักงานปลูกเฮาพุ่นสองคนข้างหน้านะคักขนาดเด้ พนักงานปลูกแหม โอ้ยเป็นตาได้ย้อนอยู่พนักงานปลูกเนี่ยเป็นตาได้ค่าขนมเยอะนี่ <laughs> มาเด้อมาปลูกหญ้าซอย ไอโฟนนะเด้อผู้ใดก็ได้นี่ หญ้าไหนหญ้าไหน อันนี้เป็นท่อนพันธุ์หญ้าใน เพิ่นได้มาจากทางสุรินทร์ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอาไว้ เอาไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหน้านา ต้นพันธุ์หญ้าใน อันนี้เจ้าของท่อนพันธุ์ <laughs> อันนี้เจ้าของท่อนพันธุ์ โอ้บรรยากาศดีลมมื้อนี้ เออบรรยากาศได้ปลูกหญ้าอีหลีไอโฟนเอ้ยเย็นสบาย
ตาย
ผู้ใดบ่มีเวียกก็มาปลูกอันหญ้าในซอยหน้าไพบูลย์เด้อนี่
มามา
เออไอโฟนสิเลี้ยงดอกเมาหนึ่ง
มาลงแขก
เออ <laughs> ลงแขกปลูกหญ้าเด้อ
แขกปลูกหญ้า